อยากถามว่าที่ครูบาอาจารย์บางท่านสอนบอกว่า ดูจิตเป็นวิธีปฏิบัติที่รัดสั้นที่สุดเนี่ย สามารถปฏิบัติได้หลุดพ้นจริงไหมครับ
คำพูดนี้ฟังดูแล้วไม่ใช่คำพระศาสดา นะ นั้นข้อปฏิบัติลัดสั้นเนี่ยพระศาสดาตรัสไว้แล้ว ไม่มีบทพยัญชนะนี้ในคำพระศาสดา นะ มรรควิธีที่สะดวกสบายต่อการเข้ามรรคผลนิพพานพระศาสดาบอกการพิจารณาผัสสะ นะ การกระจายผัสสะออกการแยกองค์ประกอบของผัสสะออกเช่นเมื่อผัสสะทางตากระทบแล้ว ให้พิจารณาว่า ตาไม่เที่ยงรูปไม่เที่ยงวิญญาณทางตาไม่เที่ยงเวทนาเกิดจากสัมผัสทางตาไม่เที่ยงนี่คำพระศาสดาโดยตรงเป็นอย่างนี้ นะ ส่วนหลุดพ้นได้ไหมนะเรื่องการดูจิตพระตถาคตก็สอนการดูจิต นะ นั้น โยมต้องเอา คำ ดูจิตของพระตถาคตนะ มาถ่ายทอด การถ่ายทอดคำว่าดูจิตเนี่ยพระองค์ตรัสไว้ในเรื่องอะไรเรื่องของสติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่พระองค์ตรัสไว้ในเรื่องของอานาปานสติ พระองค์อธิบายสติปัฏฐานสี่ด้วยอานาปานสติ นะการรู้ลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ย จิตที่รู้ลมเนี่ย ถ้าใครรู้สึกถึงลมที่ไหลเข้าไหลออกเป็นกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ใครรู้สึกถึงความเฉยๆ ขณะที่รู้ลมเข้าลมออกเป็นเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน ใครมองว่าจิตฉันกำลังรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนี่ดูจิตดูอย่างนี้ พระองค์ตรัสว่า เราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้นั้นดูจิตดูอย่างนี้ก็คือรู้ว่าจิตเรากำลังรู้อารมณ์ แต่ถ้าใครเห็นว่าจิตเราเนี่ยที่รู้ลมเนี่ยแปรเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนไปรู้นั่นรู้นี่อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ เห็นอาการไม่เที่ยงจางคลายดับไป นะของจิตหรือของธรรมชาติที่จิตรู้ คนนั้นเรียกว่ากำลังเห็นธรรมในธรรม นะ นี่สติปัฏฐานสี่ครบอย่างนี้ และตัว ดูกายดูเวทนาดูจิตดูธรรม สี่อย่างนี้ผู้เจ้าประกันเวลาไว้ว่าถ้าทำเต็มที่เนี่ยอย่างดีเนี่ย ไม่เกินเจ็ดปีเร็วสุดวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง ไล่ไปจนกระทั่งถึงเจ็ดปี อย่างนี้ประกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นคำบทพยัญชนะที่โยมพูดมานั้นไม่มี ที่มีคือมีแค่นี้นะมีอย่างนี้
แล้วมีคำถามอีกคำถามนึงซึ่งอาจจะเกี่ยวเนื่องกันว่าพบจิตให้ทำลายจิตพบผู้รู้ให้ทำลายผู้รู้
อ่าฮะ
ถึงจะถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นที่แท้จริง อันนี้เป็นเป็นคำมีในพุทธวจนะไหมแล้วก็สามารถหลุดพ้นได้ไหม
อืม ก็ไม่มีในพุทธวจนะ นะ นั้นพระเจ้าให้ทำลายขันธ์ห้าให้ปล่อยวางอุปทานในขันธ์ทั้งห้า นะ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พิจารณาให้เห็นถึงความ ไม่เที่ยงจางคลายความดับของมัน นะ พิจารณาอย่างนี้ได้หมด นะ นั้นถ้าเธอพิจารณาขันธ์ห้าโดยความเป็นของไม่เที่ยง จับเรื่องเดียวก็ได้หรือโดยความเป็นทุกข์จับเรื่องเดียวก็ได้หรือโดยความเป็นอนัตตาจับเรื่องเดียวก็ได้ พระเจ้าบอกผลที่เธอหวังได้ในทิฏฐธรรมคือพระอรหันต์